ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะ วันนี้แอนพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของหาด วงอมาตย์นาเกลือนะคะ ซึ่งแอนต้องบอกว่าเป็นหาดที่ไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ แต่ เงียบๆแล้วก็สงบนะคะ เหมาะแก่การมาอ่านหนังสือแล้วก็อาบแดดเนาะพักผ่อนสมองนะคะ บริเวณหน้าหาดส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นพวก คอนโดนะคะแบบระดับแบบพรีเมียมพรีเมียมนะคะ แล้วก็เป็นโรงแรม 5 ดาวเนาะ4 ดาวนะคะ ตรงข้างหน้านี่ก็เป็นโรงแรมเซ็นทาร่านะคะ แกรนด์ เดี๋ยวแอนก็จะพาเพื่อนๆเดินไปดูบรรยากาศฝั่งโน้นนะคะ ก็จะมีโขดหินนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นเรือของชาวประมงเนาะ วันนี้อากาศที่จริงแล้วแอนก็คิดว่าฝนน่าจะตกนะคะ แต่ว่า ฝนไม่ตกนะคะ แต่ว่าก็มีปล่อยๆลงมาบางเม็ดเนาะ พอพูดถึงฝนฝนก็เริ่มมาแล้วค่ะ คลื่นทะเลที่นี่ก็ กำลังพอดีนะคะ ไม่แรงมาก กำลังน่าเล่นนะคะน่าว่ายน้ำเนาะ หาดตรงนี้จะดีอย่างนะคะ เราจะไม่ได้ยินเสียง รถจาก ภายนอกเนาะจะไม่ค่อยเหมือนหาดพัทยาหรือว่าหาดจอมเทียนนะคะ ที่อยู่ติดถนนเนาะ หาดนี้ก็จะมีแค่ซอยเล็กๆนะคะ เข้ามา ก็ต้องจอดถนนไว้ที่โน่นนะคะ แล้วก็ เดินเข้ามานะคะ คนส่วนมากที่มาที่นี่นะคะ คือต้องการความสงบจริงๆเนาะ ไม่ว่าจะมาเป็นอาบแดดนะคะ หรือว่า มา เพื่อที่จะอ่านหนังสือเนาะ สังเกตได้เลยนะคะว่าวันนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีใครลงเล่นน้ำเลย เดี๋ยวแอนจะพาเดินไปดูที่โน่นนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร บุฟเฟ่นะคะ ซีฟู้ดเนาะ บรรยากาศแอนคิดว่าน่าจะสวยมากๆตอนยามเย็นนะคะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็อยากจะลองชิม อาหารทะเลซีฟู้ดบุฟเฟ่หรือว่า ดื่มด่ำบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ก็ลองมา ได้นะคะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นกลุ่มชาวประมงนะคะ ที่ ออกเรือนะคะ หาปลากุ้งหมึกปูนะคะ ตอนกลางคืนเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศสงบร่มเย็นดีนะคะ แอนก็ว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะคะเหมาะแก่การมาถ่ายรูปเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองมานะคะถ้าเบื่อหาดพัทยาหาดจอมเทียนแล้วนะคะก็ลองมาหาดวงอมาตย์นะคะอยู่ตรงนาเกลือเนาะ สวยงามเหมือนกันค่ะ มาชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะสวยๆ ช่วงนี้ก็เที่ยวต่างประเทศไม่ได้นะคะก็ไทยเที่ยวไทยเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็น หมู่บ้านนะคะชาวประมงเนาะ แถวนี้ก็อารมณ์เดียวกันจะคล้ายๆกับแถว หาดนาจอมเทียนนะคะที่แบบว่า ผู้คนไม่ค่อยเยอะนะคะแล้วก็มี หาดที่ไม่ค่อย ใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะไม่สามารถขับรถ เข้ามาใกล้บริเวณชายหาดนะคะจะต้องเดินเข้ามาในซอยเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโขดหิน ที่มีพวกซากฟอสซิลนะคะเยอะแยะมากมายเลยใครจะมาถ่ายรูปก็ระวังนะคะ น่าจะลื่นอยู่พอสมควรแต่สวย สวยนะคะดู สวยมากเลย ต้องลองมาถ่ายรูปกันนะคะ จะได้รูปสวยๆเนาะลงโซเชียล พอเดินพ้นมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็น หาดอีกหาดหนึ่งเล็กๆนะคะ มองไปตรงโน้นก็จะเป็นเกาะล้านนะ เป็นเกาะล้าน แล้วก็เป็นหาดพัทยานะคะ เดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนๆค่อยๆเดินไปก็แล้วกัน ดูไปแล้วรวมๆหาดนี้ก็ ถือว่าสวยนะคะ ร่มรื่นร่มเย็นสงบ เมื่อก่อนนะคะก็จะเป็น ที่นิยมนะคะของนักท่องเที่ยว ชาวจีนแล้วก็รัสเซียนะคะ บริเวณนี้เนาะ นี่นะคะ มีต้นไม้นะคะทอด ยาวลงไปทะเลนะคะ แดดก็เริ่มออกแล้วนะคะ ทีแรกแอนมา แดดก็ยังไม่ได้ออกเนาะ คือบรรยากาศสวยมากจริงๆนะคะ ต้องลองมานะคะเพื่อนๆ ใครมาก็ ลองแวะมานะคะ มาเดินชมเดินเที่ยว ชายหาดบ้านเรานะคะ นี่ก็เป็นแค่สถานที่หาดเล็กๆนะคะ เตียงผ้าใบนี่ก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ จะไม่เหมือนหาดพัทยาหาดจอมเทียนเนาะ อารมณ์ประมาณเหมือนเกาะมากกว่านะคะ ไม่ค่อยเหมือนหาด เดี๋ยวแอนก็จะพาไปเดินวิวที่สามารถเห็นฝั่งโน้นได้ พัทยาได้ชัดๆนะคะ คือสวยมากนะโขดหินที่นี่นะ ดูจาก รูปร่างโขดหินนะคะ ถ้าเกิด มาก็คงจะ สามารถพากันถ่ายรูปได้สวยงามเนาะ แต่แอนมาคนเดียวนะคะ ก็ไม่รู้จะถ่ายรูปยังไง โห โขดหินสวยมากเลยค่ะ จุดนี้นะคะก็สามารถมองเห็น ชายหาดพัทยาได้นะคะ สวยงามมากเหมือนกัน นี่ แอนก็จะ ค่อยๆลงไปนะคะ กลัวลื่น นี่นะคะ อารมณ์เหมือนเกาะมากกว่านะคะ ไม่ค่อยเหมือนชายหาดปกติเนาะ ก็วันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆมา เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ได้เห็นหาดใหม่ๆในพัทยาเนาะซึ่ง หาดนี้นะคะก็ไม่ค่อยได้มีใครมาเท่าไหร่นะคะ วันนี้แอนก็ได้นำภาพนะคะ บรรยากาศสวยๆเนาะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกแอนด้วยนะคะ อยากจะชมที่ไหนก็ลองเม้นต์มานะคะ ถ้าเกิดแอนสามารถไปได้แอนก็ จะไปถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด ในส่วนไหนที่ไม่สามารถถ่ายมาได้ก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่กดเข้ามารับชม อย่าลืมนะคะ กดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะจบไปพร้อมกับบรรยากาศสวยๆของหาดพัทยาจากมุมนี้กันค่ะ